ก็สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายจัดอันดับนะครับ ก็เป็นแรงค์นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มหมาป่าเดียวดายกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนว่าผมจะชนะจะแพ้ครับทุกคน ต้องลุ้นแล้วครับอันนี้ ผมก็จะเลือกเป็น Desert อย่างเดียวเลยนะครับ ทำไมก็อยู่นิ่งอะครับทุกคน ผมงงเลยตอนแรก โอ้ อุ้ย ไม่ขึ้นหัว เฮ้ย โอ้ อุ้ย เดี๋ยวเราจะลากหัวเลย สาม โอ้ย โอ้ย โอ้ หัวแล้วครับทุกคน โอเค มาปุ๊บยิงหัวแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้ว โอ้ กั้นทางไว้เลย โอ้ ยิงหัวครับทุกคน นี่ ยิงหัว ยิงหัว คลิปนี้เราก็จะอยู่กันยาวๆเลยนะครับ โอ้โห เขาอัดตัวผมได้นะครับ ผมไม่ชอบเวลาแบบต้องมาอัดตัวกันอะ โอ้ย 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 อุ้ย อัดตัวผมยับเลย อัดตัวครับทุกคน ไม่เป็นไร อัดมาอัดกลับ เดี๋ยวนี้จะไม่ยอมแล้วนะครับ ยิงหัว โอ้ แตก ผมก็เลือกปืนไปที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย ไม่ทันไม่ทัน มา โอ้ย แพ้อีกแล้วครับทุกคน ได้สองด่านแต่ก็จะชนะแล้วนะครับ ได้สองด่านแล้วนะครับทุกคน เลือกปืนอะไรอ่ะ โอ้โห AK ผมโดนอัด เละแน่นอน อยู่ไหนครับทุกคน อยู่นั่นไง แตก ทำไมเขาอยู่นิ่ง ชนะแล้ว นะ นี่ครั้งแรกที่ผมชนะใช่ไหมเนี่ย
That helped me work up my appetite.
หยอกหยอก
Mukbang time!
สุดยอด ทุกคนครับเราจะเล่นด่านอะไรกันดีอะ ผมว่าเรา เล่นลงแรงก็แล้วกันนะ เป้าหมายของผมก็คือขึ้น ไดมอนด์ให้ได้ ขึ้นแดงอะครับอยากขึ้นแดงบ้างๆผมไม่เคยขึ้นแดงมาก่อน พอผมจะขึ้นแดงมันก็รีแรงพอจะขึ้นอะไรมันก็รีแรง นะครับเขารีแรงตลอดอะครับ เจียมรีแรงโคตรเลยอะ ถ้าไม่รีแรงเลยอะถ้าไม่รีแรงเลยอะผมอาจจะขึ้นแกนอะ อาจจะขึ้นแก น
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
อุ๊ย คือมีแต่คนตึงอะครับช่วงนี้ แรงผมก็จะขึ้นยากขึ้นแล้วครับ มีแต่คนตึงครับช่วงนี้ ดูที่ผมติดขั้นแล้วบ้างไหม โอ้ไม่ติดขั้นเลยครับ274ตีกลองตีกลองโอ้โหตีกลอง ผมว่าผมน่าจะได้แบบ ที่แบบ1 ใน 10นะหรือว่าอาจจะขึ้นแล้วครับเพราะ มีแต่คนตึงๆนะครับ เป้าหมายของเราตอนแรกก็คือลงที่ที่ไม่มีคนนะครับคนน้อยๆครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ซึ่งผมก็มีเป้าหมายของผมแล้วนะครับ ซึ่งที่นั่นก็ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
ตรงนี้คนก็จะมีนิดนึงนะ ของอาจจะเป็นของน้อย ตอนนี้ความยาวของคลิปอยู่ที่9 นาทีนะครับ เราเก็บปืนตรงนี้ก่อนดีกว่า น่าจะมีปืนชั้นบน ไม่มี เวล1นะครับ อย่างน้อยก็มีไอวอลเอ้ย ผม โอ้โห กดผิด ไปกดตั้งไอวอล แต่เราก็มีปืนไอวอลนี่ ปืนไอวอลเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นเนาะ เฮ้ย ขึ้นยากจังอะครับทุกคน หล่นบ่อย เจอกระเป๋า2แล้ว เป็น AK ตรงนี้อัพเกราะได้ หรือตั้งไอวอลนะเมื่อกี้เป็นไปได้ไงอะครับทุกคน มีคนแอดมานะครับ ผมปฏิเสธนะครับ เพราะผมกำลังทำคลิปอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมติด1ใน10แน่ ต้องแน่แล้วเพราะเหลือแค่21แล้ว คือแบบนี้คนมาตึงแล้วก็แบบ คนจะหมดไวมากๆเลยนะครับ เราอัดตัวเลยนะครับรอบนี้ เราไม่เน้นอัดหัวนะครับ เราเน้นอัดตัวเลยนะครับ เพราะมีโอกาสเป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะได้ที่1เดี๋ยวเรา นั่ง ข้าคืออัศวินของท่าน ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่ได้เจอคนแล้วครับ แค่เทสเฉยๆ อยู่ในวงแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้14คนแล้วนะครับ เฮ้ยมีคนตั้งไอวอลแปลว่าต้องมีคนยิงกันแน่นอน เจอคนเจอคน เราจะยังไม่บุกนะครับ ให้เขาฆ่ากันเองก่อน รู้สึกว่าตอนนี้โทรศัพท์มีความแหลกๆ นี่นะครับ ก็เริ่มลื่นแล้ว ทำไมมันแหลกๆในกล้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะผมไม่รู้ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่10คนสุดท้ายแล้วครับ เจอคนพอดีเลย 10คนสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้ฆ่าคนเลยครับ ยังไม่ได้สังหารเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะคนเดือดนะครับ คาตานะ คนน่าจะเดือดอะครับตรงนี้ ซอง ซองควง โอเคครับแตกหนึ่ง ผมยิงหัวล้วนๆแหละครับ <laughs> ยิงหัวล้วนๆ โอ้โห ได้ที่7โปร2จบโปร แรงขึ้นแล้วครับทุกคน โอ้โห ได้ที่7นะครับ โอ้ย โคตรเซ็ง นึกว่าจะได้ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ